สวัสดีครับ นี่คือแผงโซล่าเซลล์ หก โวลต์ขนาด สิบ วัตต์ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าถึงหก โมงเย็น ซึ่งแดดจะไม่ค่อยมี สังเกตจากวัตถุต่างๆ เงาของแสงแดดจะไม่มีแล้วนะครับ ถึงแดดจะไม่ค่อยมี แต่ว่าน้ำตกก็ยังทำงานได้แบบนี้ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ขนาดเล็ก ซึ่งกินกระแสไฟน้อยมาก ดังนั้นจึงสามารถทำงานได้แม้ว่าแดดจะไม่ค่อยมีแล้วประมาณนี้ มาดูปลากันนะครับ ปลาที่ผมเลี้ยงในอ่างนี้ก็จะเป็นปลาหางนกยูงแบบนี้ ก็จะมีทั้งลูกปลาแล้วก็พ่อปลาแล้วก็แม่ปลา ดูสีสันสวยงาม แล้วก็จะตกแต่งด้วยไม้น้ำตามที่เห็นในคลิปนี้นะครับ